เป็นสมาชิกกิฟฟารีน รับสิทธิประโยชน์มากมาย พร้อมพัฒนาไปอีกขั้นกับการสมัครสมาชิกกิฟฟารีนรูปแบบใหม่ เพียง 3 ขั้นตอนง่ายๆ เริ่มจากเข้าสู่เว็บไซต์ www.giffarine.com กดเข้าสู่ระบบ จากนั้นกดสมัครสมาชิก กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน และยอมรับเงื่อนไขในการสมัครสมาชิก กรอกเบอร์โทรศัพท์ กรอกหมายเลข OTP จากนั้นเข้าสู่ขั้นตอนการสมัคร ขั้นตอนที่ 1 อัปโหลดหรือถ่ายภาพบัตรประจำตัวประชาชน และถ่ายภาพหรืออัปโหลดรูปท่านกับบัตรประจำตัวประชาชน กรอกข้อมูลส่วนตัว กรอกข้อมูลอีเมล และยืนยันรหัส OTP จากนั้นกดถัดไป ขั้นตอนที่ 2 เลือกรูปแบบการสมัคร เริ่มจากเลือกสาขา กรอกรหัสผู้แนะนำ และเลือกรูปแบบการสมัคร 180 บาท หรือ 285 บาท ขั้นตอนที่ 3 ตรวจสอบข้อมูลและเลือกช่องทางการชำระเงิน ยืนยันการชำระเงิน ชำระเงินตามช่องทางที่ท่านเลือก ได้ทั้งรูปแบบ QR Code และบัตรเครดิต เมื่อดำเนินการครบทั้ง 3 ขั้นตอน เพียงเท่านี้คุณก็จะได้รับสิทธิประโยชน์มากมายในการเป็นสมาชิกกิฟฟารีนค่ะ